สวัสดีค่ะ วันนี้วีวีก็จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Blind โดยจะเป็นเพียงการรีวิวแล้วก็เล่าเรื่องย่อเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการสปอยเนื้อหาสำคัญ หรือสปอยซีรีส์ในคลิปนี้ค่ะ แต่ว่าจะเล่าเรื่องคร่าวๆ แล้วก็สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เพื่อนๆจะไปหาซีรีส์เรื่องนี้มาดูกันนะคะ ใครที่เป็นคอซีรีส์แนวสืบสวน thriller วีวีแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ สนุกมากหักมุมแล้วก็หลอกคนดูอย่างเราในทุกๆตอนเลยค่ะ ปั่นประสาทไม่ต่างจาก Big Mouth เลยนะคะ แต่ว่าจะมีความ dark กว่านิดนึง โทนของซีรีส์จะคล้ายๆแนวพวกเรื่อง Voice หรือ Signal อะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ซีรีส์ก็เพิ่งจบไปไม่นาน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูก็เริ่มเลยค่ะ จะได้หลบสปอยกันแล้วก็ไม่ค้างด้วยนะคะ มี 16 ตอนจบด้วยกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบซีรีส์แนวโรแมนติกหวานแหววหรือว่าคาดหวังความแบบ a little bit love จากเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่มีค่ะ comedy ก็แทบจะไม่มีอีกเช่นกัน ซีรีส์เรื่อง Blind เรื่องราวจริงๆ เริ่มต้นเมื่อ 20 ปีก่อนค่ะ เราเด็กกำพร้าอาศัยอยู่ในศูนย์สวัสดิการแห่งความหวัง แต่ที่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้กลับเป็นเหมือนนรกบนดินสำหรับพวกเด็กๆค่ะ เพราะมันให้พวกเด็กๆทำงานอย่างหนัก ให้กินอาหารเน่าๆ หมดอายุแล้วก็ซ้อมเด็กๆจนตาย มีเด็กตายมากมายหลายคนเลยค่ะ หรือบางคนก็โดนทารุณกรรมอย่างหนัก โดนผู้คุมซ้อม จนมีกลุ่มของเด็ก 5 คน อดทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว พวกเขาจึงวางแผนกันหนีจากนรกบนดินแห่งนี้ค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันกันนะคะ พระเอกของเราแทคยงจาก 2PM แสดงได้แบบดีปังเลิศเวอร์วังมากๆค่ะ ในเรื่องเขารับบทเป็นตำรวจสายสืบหัวร้อนระยูซองจุน ซึ่งมักจะฟิวขาดลงไม้ลงมือกับอาชญากรเวลาจะจับกุมทุกที และมีวิธีสืบสวนประหลาดๆเรียกได้ว่าเป็นตัวตึงของสถานีก็ว่าได้นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนที่ยึดมั่นในความยุติธรรมมากๆเลยค่ะ เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่ดีเด่นเวอร์ ก็คือพ่อเป็นผู้พิพากษาสูงสุด ส่วนแม่ก็เป็นว่าที่รัฐมนตรีค่ะ ในตอนแรกนะคะ เกิดเหตุฆาตกรรมลูกสาวของอดีตนายพลแบ็กมุนกี เป็นการฆาตกรรมสยอง ในวันเกิดอายุ 20 ปีของเจ้าตัว หลังสุดท้ายก็ยังกลายมาเป็นวันตายของเธออีกด้วยค่ะ คนร้ายใช้ใบมีดกรีดปากของเหยื่อทั้งสองข้าง จนกลายเป็นรอยยิ้มทำให้คดีนี้มีชื่อว่า คดีฆาตกรรมโจ๊กเกอร์ ได้รับความสนใจจากสื่อและประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ พระเอกของเราสืบเสาะหาคนร้ายได้จากเบาะแสต่างๆ ซึ่งพบว่าเขาเป็นคนต่างด้าว เป็นคนจีนที่ทำงานอยู่ในเกาหลีแบบผิดกฎหมาย ผู้ต้องสงสัยมีชื่อว่าจองมันชุง ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่โรงงานชำแหละเนื้อบริษัทความหวังฟู้ดของประธานแบ็คผู้เสียหายพ่อของเหยื่อ และมีความเชี่ยวชาญในการใช้มีด แถมภรรยาของเขาก็ยังโดนกรีดปากเหมือนกันกับเหยื่ออีกด้วย แถมยังมีหลักฐานที่อยู่ และกล้องวงจรปิดก็จับภาพของคนร้ายตอนที่อยู่กับเหยื่อแล้วถือมีดไว้ได้ อะไรๆก็เข้าเขาลงล็อกไปหมดว่าคนนี้ต้องเป็นผู้ร้ายแน่นอน แต่ทว่ามันก็ดูเหมือนจะมีอะไรแปลกๆไม่ชอบมาพากลอยู่ดีค่ะ เมื่อคนร้ายขอให้มีการพิจารณาคดีโดยใช้คณะลูกขุน ซึ่งคดีนี้มีผู้พิพากษาก็คือระยูซองฮุน พี่ชายของพระเอก แสดงโดยฮาซอกจินค่ะ เป็นผู้พิพากษาที่มีความเที่ยงธรรม เป็นคนเป๊ะเวอร์ ขวดน้ำในตู้เย็นตั้งตรงแบบไม่กระดิกสักองศา ไม่กินข้าวกลางวันกับใค เพราะไม่ต้องการให้ใครใช้โอกาสนี้มาวิ่งเต้นติดสินบนอะไรกันเป็นหัวหน้าผู้พิพากษาตั้งแต่ยังหนุ่ม ตื่นนอนเป็นเวลา เรียกได้ว่าเป็น perfectionist คนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ต่างจากน้องชายราวฟ้ากับเหวเลย และเรื่องราวมันก็เริ่มต้นวุ่นวายมาจากตรงนี้นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าในคดีนี้นะคะ มีลูกขุนที่ตัดสินคดีถึง 9 คนด้วยกัน คังยองกีเป็นผู้จัดการบริษัท ควันกยองจาเป็นคุณป้าร่างทรง คนที่ 3 แบชองโฮเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี คนที่ 4 อันแทโฮ คนเรียกเขาว่าหัวหน้าอัน คนที่ 5 ยอมเฮยจิน เป็นอินฟลูเอนเซอร์ คนที่ 6 จองอินซองทำงานด้านไอที คนที่ 7 ชเวซุงกิว เป็นคนขับแท็กซี่ คนที่ 8 ชาว เป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่น และคนที่ 9 คนสุดท้ายค่ะ โจอึนกี คนนี้เป็นนางเอก รับบทโดยจองอึนจี เธอเป็นนักสังคมสงเคราะห์ เป็นคนที่แสนดีมากๆ รักในความถูกต้อง ใส่ใจคนอื่น แล้วก็จิตใจดีค่ะ การตัดสินคดีโดยใช้คณะลูกขุนมาช่วย คณะลูกขุนก็จะเป็นคนธรรมดาทั่วไปค่ะ ที่ถูกเชิญแล้วก็สุ่มคัดเลือกให้มาช่วยกันตัดสินในคดีนี้ ผู้ต้องสงสัยยืนยันในศาลว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า แค่ขู่เอาเงินลูกสาว เพราะว่าประธานแบ็กติดเงินเดือนเขาอยู่ 7 ล้านวอนแถมยังกล่าวโทษพระเอก ว่าคุณตำรวจคนนี้รยูซองจุนต่างหากล่ะที่เป็นคนร้าย โอ้นี่มันอะไรกันคะเนี่ย แต่ว่าไปตามพยานหลักฐานคณะลูกขุนและผู้พิพากษาก็ตัดสินให้คนร้ายมีความผิด และต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต คดีก็เหมือนจะจบลงแล้วนะคะทว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมคณะลูกขุนเท่านั้นค่ะ เพราะว่าระหว่างที่นำตัวไปฝากขัง คนร้ายดันหนีไปได้ และในวันต่อมา คณะลูกขุนคนแรก คุณยอมเฮจิน คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ เธอโดนฆ่าตาย เสียชีวิตในแบบเดียวกันกับเหยื่อรายแรก ก็คือมีรอยกรีดที่มุมปากสองข้าง ในองศาและระยะที่เท่ากันแบบเป๊ะ จนเชื่อได้ว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนเดียวกัน แต่ปัญหาก็คือในตอนนั้นคนร้ายในคดีแรก จองมันชุง เขามีหลักฐานที่อยู่ชัดเจน เพราะหลังจากที่มันหลบหนีไปได้ มันก็ไปจับลูกขุนอีกคน ซึ่งก็คือโจอึนกี หรือว่านางเอกของเรามาเป็นตัวประกันค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่ยอมเฮจินเหยื่อตาย จองมันชุนคนร้ายอยู่กับโจอึนกีค่ะ อ้าวแล้วอย่างนี้หรือว่าเขาจะเป็นแพะรับบาปจริงๆ เพื่อนๆก็ต้องไปลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรตัวจริง แต่ขอมี spoil นิดนึงแล้วกันเนาะขอหนึ่งข้อก็คือ คนต่างด้าวคนนี้ เขาดูเหมือนจะไม่ใช่คนร้ายใช่ไหมคะ และเขาก็ไม่ใช่คนร้ายจริงๆค่ะ คนร้ายจริงๆ อยู่ในห้องพิพากษาคดีนั้นนั่นแหละค่ะ สักหนึ่งคน และคนที่ไปช่วยอึนกีนางเอกจากจองมันชุงก็คือพระเอกของเรานั่นเองค่ะ เขาไปช่วยเธอจนโดนคนร้ายแทงเข้าที่ท้อง ต้องเข้าโรงพยาบาลเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยล่ะค่ะ และได้รับฉายาจากสื่อในเหตุการณ์นี้ว่าฮีโร่ดาดฟ้า เพราะว่าห้องของนางเอกอยู่บนชั้นดาดฟ้านั่นเองค่ะ เขากระโดดตึกบุกไปช่วยแบบบูบูเลย หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเริ่มสืบคดีไปเรื่อยๆ พ่อของผู้เสียหายคนแรกก็มีท่าทีแปลกประหลาดชวนขนหัวลุกและดูไม่น่าไว้วางใจเอาม มากๆแถมยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกซึ่งเป็นตำรวจสายสืบโดนกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรตัวจริงอีกด้วยค่ะจะเป็นแค่การกล่าวหาหรือว่าเป็นจริงๆหรือเปล่าอันนี้วีวีไม่บอกแล้วนะคะแต่เพราะว่าพระเอกเคยช่วยนางเอกเอาไว้และเคยพูดว่าจะตอบแทนเขาทุกอย่างคราวนี้นางเอกอึนกีก็เลยต้องคอยช่วยเหลือรยูซองจุนพระเอกเพื่อให้เขาสืบหาฆาตกรตัวจริงในระหว่างที่กำลังหลบหนีการจับกุมจากตำรวจค่ะและนอกจากนั้นนะคะยอมเฮยจินเหยื่อรายที่2ที่ถูกฆ่าพ่อของเธอก็คือผู้กำกับของสถานีตำรวจที่พระเอกทำงานอยู่ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคณะลูกขุนไปมากกว่านี้ตำรวจก็เลยต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อสืบเรื่องราวแล้วก็ปกป้องคณะลูกขุนค่ะเพราะว่าในตอนหลังก็มีคณะลูกขุนสู่ขิตกันไปถึง3คนด้วยกันและอีก1คนลูกสาวของเขาก็โดนฆ่าแบบเดียวกันกับเหยื่อ2รายแรกค่ะแต่วิวีขอไม่สปอยนะคะว่ามีลูกขุนคนไหนบ้างตัวซีรีส์มีความน่าสนใจมากๆตรงที่ทำให้เราต้องขบคิดกินพารากันแล้วกินกันอีกว่าใครคือฆาตกรตัวจริงเพราะซีรีส์เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนมีความน่าสงสัยสายตาของทุกคนไม่น่าไว้วางใจเลยจ้าและตอนเฉลยก็หักมุมกันไปมาหลายรอบอยู่นะคะเหมือนจะเฉลยแล้วว่าอีนี่แหละอ่ะต่อไปมาอ่ะไม่ใช่เมื่อตำรวจสืบสวนเจาะลึกลงไปในตอนแรกเหมือนจะเป็นการฆ่าแบบสุ่มหรือเปล่าเพราะผู้ตายแต่ละคนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือว่ารู้จักอะไรกันแต่สุดท้ายก็พบว่าเหยื่อทุกคนล้วนมีความเกี่ยวข้องกับศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังในอดีตเมื่อ 20 ปีก่อนค่ะรวมถึงคณะลูกขุนทั้ง 9 คนด้วยทุกคนมีความเกี่ยวข้องกับศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังทั้งนั้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแม้ว่าทุกคนจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ต้องมาร่วมชะตากรรมกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะเพื่อนๆทุกคนพอได้มีการสืบสวนไปสืบสวนมาก็มีตอนหลายตออยู่นะคะในซีรีส์เรื่องนี้แถมยังมีคนตายค่อนข้างพร่ำเพรื่อมากๆถึง15คนด้วยกันตัวละครอาจจะเยอะนิดนึงอยากให้เพื่อนๆใจเย็นตอนดูนะคะแต่วีวีเชื่อว่าไม่เยอะหรือว่าซับซ้อนเกินไปแน่นอนเพราะว่าซีรีส์ไม่ได้เดินเรื่องเร็วหรือว่าอืดจนเกินไปเดินเรื่องแบบกำลังพอดีเลยล่ะค่ะในช่วงต้นเรื่องของ EP แรกๆนะคะจะเป็นการเล่าเรื่องในอดีตเมื่อ 20 ปีก่อนที่ศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังค่ะที่มีฉากหน้าเป็นบ้านเด็กกำพร้าแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเด็กๆในบ้านนั้นนะคะก็คือมีทั้งเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อแม่ทิ้งจริงๆหรือเด็กที่เกิดพลัดหลงกับพ่อแม่แล้วมันก็ไปเอาพวกเขามาอยู่อย่างยากลำบากมาเป็นแรงงานเถื่อนที่นี่ค่ะโดยที่ศูนย์นี้นะคะก็รับเอาเงินสวัสดิการจากรัฐเนี่ยแหละค่ะแต่แทนที่จะเอาเงินมาดูแลเด็กๆซื้อข้าวซื้ออาหารพวกผู้บริหารองค์กรกลับยักยอกเงินเหล่านั้นเอาไว้นะคะแล้วก็ใช้แรงงานให้เด็กๆทำงานทุกอย่างเยี่ยงทาสทุบซ้อมเฆี่ยนตีทารุณแบบที่วิวีได้พูดไว้ในตอนต้นนะคะและที่น่าสนใจก็คือแก๊งเด็ก5คนที่เคยวางแผนหลบหนีออกมาจากที่นั่นเมื่อพวกเขาเติบโตมาในปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องคณะลูกขุนในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยที่เด็กชาย5คนนี้พวกเขาไม่มีชื่อเพราะว่าไม่ถูกรับอนุญาตให้เรียกค่ะที่ศูนย์สวัสดิการพวกเขาจะเป็นเพียงเด็กชายกับหมายเลขที่อยู่บนชุดวอร์มของพวกเขาก็คือจะมีหมายเลข11หมายเลข12 13 7แล้วก็ 24 ค่ะ เด็กๆจะเล่นกันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะถูกพวกผู้คุมซ้อม ช่างเป็นสถานที่อันโหดและดำมืดมากๆ ในตอนท้ายเรื่องก็มีการเปิดเผยความลับที่ดำมืดยิ่งกว่าดำมืดในศูนย์แห่งนี้อีกด้วยค่ะ นอกจากการตามหาฆาตกรตัวจริงจะน่าสนใจแล้ว การผูกเรื่องระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ในเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน การตามหาว่าเด็กๆในศูนย์เติบโตมาเป็นใครในปัจจุบันบ้างก็ยิ่งสนุกสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะซีรีส์ขมวดรวบรวมปัจจุบัน และอดีตเชื่อมโยงกันได้อย่างลงตัว แต่ระวังนะคะ ระวังจะโดนหลอก ปมมากมายในเรื่องตอนจบก็ค่อนข้างเฉลยเคลียร์หมดทุกปมนะคะ ไม่ได้รีบเฉลยหรือว่าอัดตอนจบแบบรัวๆใน 2 นาที เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผิดหวังกับตอนจบกันนะคะ และเขาแกล้งเราค่ะแม้กระทั่งโปสเตอร์ละคร แต่อย่าไปหาดูโปสเตอร์เต็มนะคะ ไม่งั้นจะเป็นการสปอยตัวเองอย่างใหญ่หลวงมากๆ วีวีไม่เกี่ยวนะ การของเรื่องที่ชื่อว่า Blind ก็เพราะว่ามีหลายๆ คนที่รู้เห็นถึงเรื่องราวอันน่ารันทดและหดหู่ในศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังที่มันไม่ถูกต้อง เห็นเด็กๆถูกกระทำแต่ว่าทำเป็นปิดหูปิดตา ไม่รู้ไม่เห็น จนทำให้เกิดเรื่องน่าเศร้านี้ขึ้นค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อเรื่องนั่นเองสำหรับคะแนนวีวีขอให้9เต็ม10 ไปเลยค่ะ เพราะว่าหลอกในหลอกอีกทีเหมาะกับคอซีรีส์แนวสืบสวน สอบสวนฆาตกรรม thriller มากๆ ตัวละครก็จะมีมิติ มีสีเทา มีทั้งด้านมืดด้านสว่าง พระเอกอย่างรยูซองจุนเองก็ไม่ใช่คนที่ perfect อะไร แล้วในเรื่องฆาตกรเนี่ยเขาก็ยังทำให้เราเห็นอกเห็นใจฆาตกรอีกด้วยนะคะทำให้ฆาตกรดูมีเหตุผล มีเบื้องหลังที่ทำให้เขาเลือกที่จะลงมือฆ่าในครั้งนี้นะคะ ซีรีส์ก็มี 16 ตอนจบอย่างที่วิวีบอกไปนะคะ สามารถหารับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VIU นะคะสำหรับใครที่อยากให้วิวีทำคลิปสปอยวิเคราะห์เรื่องเฉลยเรื่องเผื่อใครงงเราก็สรุปแบบสั้นๆในแต่ละตอนก็คอมเมนต์หรือกดไลค์บอกกันได้นะคะ ถ้าเกิน 1,000 คนวิวีจะทำให้ค่ะแต่จะเป็นการเฉลยแล้วก็เล่าแบบสั้นๆนะคะ จะไม่ได้แบบว่าสปอยทีละ1ตอนยาวๆนะ เพราะว่าวิวีอาจจะทำไม่ทัน ก็อาจจะเล่าแบบขมวดรวบรัดให้เพื่อนๆที่ไปดูมาแล้วแล้วแบบมีประเด็นสงสัยอะไรได้เคลียร์กันมากขึ้นเป็นแนวนั้นนะคะ ถ้าเกิน1,000 คนนะวิวีทำให้สำหรับวันนี้วิวีก็ขอไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของวิวีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวีได้ยังทำคลิปสปอยออกมาต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ